เอาสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องสองอนุ Channel แล้วนะครับ วันนี้พามาดู ท่อสูบสูบบ่อนะ ดูกันว่าจะได้ไหม ไปหวานตอนไหนนะ หวานตอนไหน บรรยากาศยาม สายๆเช้าๆนะครับ นี่คนแถวบ้านเขามา ใส่มอง ปลาซิวนะครับจับปลาซิว คนเยอะ ฟรีนะครับ มาดูก็เยอะ คนจับก็มีนะครับ นี่ สูบจากน้ำจากบ่อนี้ใส่บ่อนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะ อืม เต็มแล้ว เจ้าบลงน้ำมูเลยนะผม เจ้าบลงน้ำมูเลย
ลงโซเชียลเนี่ย
เออ มีบ่ มีบ่ล่ะมีป่าบ่มีหรอวะ อันนี้ยังไม่ทันได้ลงหวานนะครับ มันจะหวานเอาตัวใหญ่ขึ้นอันนี้ เขาจับปลาเล็กกันปลาซิว นี่ลง นี่จับ ย้อนแสงต้องไปฝั่งนู้น เนี่ยไปอันนั้นยาจะจะวัน พาไปดูปลานะครับ นี่ติดเต็มเลย ปลาซิว เยอะมากเลยครับ แล้วก็มาจับ อ่ะพาไปดูว่าเขาได้กันไหม น่าจะได้อยู่นะ ถ้าปลา ซิวเยอะมาก
อ๋อเอาของมาให้หมา เกิดได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกตั้งก็เลยมาเบิ่ง อ้าวมันก็ถูกหลายตัวเกิน
อันนี้ของไม่ได้ของพัดจ้ะ
ของเพิ่นยังบอก
แน่นอน ฮะ
ของเมียบอก ปลาขาวอย่างนั้น
เอาแต่
ปลาซอย น้ำปลาขาวน้ำ
อืม เอาตอนไหนมันจะลงสมยศ
อืมได้ปากกา
เออ
ได้ได้ปากกา
ประมาท
อืมนั่นแหละ
ไม่เอาเลย
เอาไปเลี้ยง
เต็มกระติกแล้ว
มอง
อ่ะยิ้มด้วยฮะยิ้มด้วยรอยท้ายหูฮะ อ่ะยิ้ม บอสอ่ะ
จะตับปลาไหลก็ตัด
อืม มันจะจับปลาขาว
นั่นจะเสียนน่ะ
สองเซนครึ่ง หมองสองเซนครึ่งเนี่ย ไหว แล้วสองเซนว่าเอาลง มื้อนั้นอ่ะสองเซนไปลงเออ น้องเออ ลูกตา
ที่ประกัน
เอายกบ่ไหวทั้งปลาซิวปลาขาว
สองเซนน่ะ
เออ เอาสังกันนั่นน่ะสังปลาซิว
เออ
ปลาซิวโอ้ปลดกระบอกออกเลยต้องมาตากแดด ทุบเออ
เออ เอาที่หมุนแล้วกัน
หมองไม่ได้ทิมดอกปลาน่ะสิวน่ะทิมอ่ะ
เออ
ใส่วังเกาละ
อืม
เดี๋ยวก็หมดอ่ะ
วันไหนมันถูกกับปลากับยัง ไปรถ
เพราะมันเออ สลัดก็บอกว่าโดนหมดวะ
เหนียวอ่ะ ตรงนี้ท่าสวยดี ดูอีกเจ้าหนึ่งครับ อันนี้ นี่ครับปลาซิวตัวใหญ่
นี่สูบแห้งเลยแม่นบ่น้อย
จักแห้งบ่ดูครับ อันนี้นะครับ
ได้น้อยเดียวบ่พอก็ยังบุ้งเนาะ
นี่อ่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะ
สิบตัว
อ่ะประกาศอ่ะ
อืมประกาศ ใครจะได้ไปเลี้ยง
อ่าครับ <laughs> เอาไปเลี้ยงเออ
ไปเลี้ยงไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูตอนจับปลาใหญ่ขึ้นมานะครับว่าจะได้เยอะไหม ครับ เดี๋ยวรอกันนะครับโอเค โอเคนะครับตอนนี้ก็สูบเกือบแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าได้ปลาเยอะขนาดไหนแต่ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ปลานิลเขาก็ซื้อไปละ นี่ไปดูเขากำลังจับอยู่ ไปดูกันว่าได้เยอะไหม เอ๊ะเอ๊ะ หมดมากเลย มันเยอะ ได้หนึ่ง อ๋อปลาตะเพียนหลายแต่ละ ปลาตะเพียน ช่อนเล็ก ระดับเครื่องแล้วจ้ะ ฮะสายพานลุยได้หรอ
ดับก็ได้
ยังมันมันเบี้ยงโพดจ้ะพ่อ ฮะ นี่สาวแล้วจ้ะ อ่าวันนี้เราก็ลาไปกับ ภาพปลาที่เราได้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้เอาไปทำ แม่น่าจะเอาเป็นนึ่งนะครับปลานิล โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย